สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม V Rising กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาหา paper กับ scroll กันนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปทำการ research นะครับสิ่งใหม่ๆให้กับปราสาทเรานะทุกคนแล้วก็เราจะได้ของใหม่ๆมาใช้ด้วยนะครับ ตอนนี้นี่คืออยากปรุงยามากๆนะครับผมก็เลยอยากหา paper ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ในโต๊ะ research เล็กของเราเนี่ยคือว่า paper เนี่ยยังเปิดไม่ถึงแบบถึงขั้นยาเลยนะ คือแบบเปิดทีก็ได้อย่างอื่นนะ ไม่ได้ยาสักทีนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาหาในส่วนของ paper ก่อนนะครับ ทีนี้ เราจะหาจากไหนได้นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกแคมป์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าตรงนี้สามารถ loot แล้วได้อะไรบ้างนะครับ คือที่จริงอ่ะก็ไปฟาร์มที่ไหนก็ได้นะครับ มันก็ได้ paper เหมือนกันนะ ในโซนของแผนที่แรกนะครับ ที่เราเล่นอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตามแคมป์ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ไล่ตีไล่ฟาร์ม paper ไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอเมล็ดพืชเมล็ดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเก็บมาด้วยนะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาไปก่อนตรงนี้ โอเคไปใกล้ๆนะครับ 80 เมตรนิดๆนะครับผม ไปเลยอยู่ใกล้ๆ ผมจะใช้ดาบในการเล่นนะครับ เพราะว่าแถวนี้ monster มอนไม่ค่อยโหดมากนะครับ แล้วก็ เลือดน้อยนะครับ ใช้ดาบก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะมันตีไวนะ เนี่ยตีแค่นี้เอง ตายแล้วนะครับ อันนี้ drop อะไร ได้อะไรมา มนได้อีกแล้วนะครับผม ได้มนได้เยอะมากอะ <laughs> ใจพวกเนี้ย มา เฮ้ย อย่าทำกับฉันอย่างนี้ มา ได้มนได้นะครับ ได้ paper มาแล้วนะครับ3ใบนะครับผม ผมก็จะทำอย่างนี้ไปทุกๆที่เลยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบตอนไหนนะ <laughs> แต่น่าจะนานแน่ๆนะครับผม มาดูกันตรงนี้ได้ paper อีกแล้วนะครับ แคมป์หนึ่งก็จะได้ paper ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองตีให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ มาดูกันซิตรงนี้มีปลาด้วยนะครับ ดีมากเยี่ยมมากๆเลย โอเค ประมาณนี้นะทุกคน 1แคมป์นะครับ ก็จะได้ประมาณ paper ประมาณ 4-5 ใบนะครับ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่แคมป์ด้วยนะ แล้วก็แล้วแต่ว่ามันจะ drop ให้เท่าไหร่ด้วยนะครับผม โอเค ผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะหามาให้เยอะที่สุดเลยนะครับทุกคน อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ ผมบอกเลย โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย มาเจอกันอีกทีตอนที่ผมมี paper นะครับ เยอะๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเลยแล้วกันนะครับผม เจอกัน เอาละครับทุกคนหลังจากที่ ผมฟาร์มอย่างหนักหน่วงมากๆแล้วทุกคน ในที่สุดนะครับ ผมก็จะมี paper นะครับ ที่ครบแล้วนะทุกคนนี่ใช้ทั้งหมด 300 ใบเลยนะ อยากจะบอกว่าฟาร์มแบบเลือดตาแทบกระเด็นเลย ถือว่าฟาร์มนานมากครับผม แล้วก็มีคัมภีร์ที่ยังไม่ได้ Discover อีก 2 อันนะครับผม 2 เล่ม นะนี่ โอเค ทีนี้เราก็ไปที่โต๊ะ research เหล็กกันได้เลยครับ มาที่นี่เนาะ ทีนี้ผมมีอยู่ 2 เล่มนะครับ ที่เจอที่เป็นของใหม่เนาะก็จะมีอันนี้นะครับ แล้วก็มีข้างล่างนะครับ เป็นน้ำยากันแดดนะ กันอยู่ที่ 25 แต้มนะครับ ไป research เลย ชื่อนี่ได้แล้วนะครับ อันแรกนะ ก่อนที่ 2 อันนี้เป็นของตกแต่งนะ อันนี้น่าจะแบบอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกรูปปั้นนะครับ ยื่นหัวลงมา น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ โอเค เราก็ research มาด้วย นี่ได้แล้ว ที่เหลือนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 นะครับ ก็คืออันละ 50 ก็ 300 อันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้ว มา Discover กันเลย เพียง นี่ อันนี้ก็เป็น spear นะครับผม เป็นหอกนั่นเอง อันต่อไปครับ เพียงน่าจะเป็นนี่น้ำนะครับผม Blood Rose นั่นเองนะครับผม อันต่อไป ชึบ น่าจะเป็นข้างบน อันไหนวะ Unlock จุดๆๆๆแป๊บนึงนะ ผมเลื่อนดูก่อน น่าจะเป็นอันไหนว่าทุกคน ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทัน บ้าเอ้ย น่าจะเป็นอันแถวๆเนี้ย ผมก็งงเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูในคลิปเอา โอเค อันต่อไปครับผม ชื่ออันเป็นอันล่างนะครับผม อันนี้เป็นน้ำยากันอะไรวะ กันแลกเงินอะไรอย่างงี้ปะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ กันแลกเงินเนาะ ต่อไปครับ เปี้ยง เฮ้ย อันล่างหมดเลยวะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สายเวทนะ อันนี้กายภาพไง อันนี้เวท เฮ้ย โคตรดี อันนี้ยังไม่เคยเห็นเลย ดีมากเลยครับผม อันสุดท้ายครับผม เปี้ยง เป็นอะไรเนี่ย Decorative Stone Wall นะครับ ก็จะเป็นพวก Wallpaper อะไรอย่างงี้นะครับ มา ทุกคน ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นพวก Wallpaper ใช่ไหม นี่ โอ้โห เป็นเหมือนกำแพง มันเหมือนเป็นกำแพงไอ้นี่มากกว่า เป็นเหมือนกำแพงแบบกำแพงด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกำแพงแบบนี้นะครับ กำแพงอิฐนะครับผม อันนี้ก็เป็นกำแพงที่ใช้อยู่นะครับ ก็เท่ไปอีกแบบนะ แต่ละอย่างมันก็จะเป็นคนละแนวกันนะครับผม อันไอ้พวกนี้ก็แบบว่าเอาไว้ทำไหนๆถึงจะเข้ากันอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ โอเค แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยใช่ไหมแป๊บนึงนะ ผมเลื่อนดูก่อนนะ อันนี้กรอบรูปนะครับ กรอบรูปนี่ อันนี้ นี่ไงเป็นหัวจริงด้วยนะครับ ต้องใช้ Stone Brick นะครับผม มา เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ไปเอา Stone Brick สักครู่นะครับผม ว่าไงวูฟ แหม มาดูเครื่องละ วูฟบอกทำไมเครื่องไม่ทำงานนะเนี่ย <laughs> โอเค เอามา เอา brick มานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไว้ตรงหน้าทางเข้าแล้วกันเนาะ ไป let's go let's go ตอนนี้ก็แบบว่า โอ้โห แดด ก็แบบว่าแดด <laughs> ตอนนี้ก็แบบว่าแดด มา นี่เลย นี่ตั้งไว้แบบนี้ เป็นไงทุกคน หัวค้างคาวไงเพื่อความเท่ เท่ขึ้นมาอีก 300% ก็สวยดีนะทุกคนนะ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมที่เราปลดล็อกมา น่าจะไม่มีละมั้งนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้สุดหรูของเรา <laughs> อันนี้ก็ปลดล็อกเก้าอี้มาด้วยนะ นี่เอาไว้นั่งนะครับ แต่ก็เป็นแค่ของตกแต่งนะครับ นั่งไม่ได้จริงหรอก เฮ้ย นี่ไง อันนี้อันใหม่นะครับ ต้องใช้ไม้นะครับ ว้าว เป็นลูกโลกนะ น่าจะเป็นพวกของตกแต่งมากกว่านะครับ นี่ไงเฟอร์นิเจอร์เนาะ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ เป็นพวกอะไร เฮ้ย อันนี้อะไรอะหนังสือ โห statue นะครับ อันนี้แจกัน mirror นะครับ อุ้ย ไฟลอยได้ นั่นนี้ อุ้ย ไฟลอยได้ นี่ต้องเอาวะ อุ้ย ต้องเอาแล้วล่ะ อันเนี้ย ไม่ได้เลย ไฟลอยได้นะ โคตรเท่ เอาเศษกระดูกให้ไว วูบเห็นเศษกระดูกบ้างหรือเปล่า ผงกระดูกเลย เศษกระดูกไหนล่ะ มา เอานี้มาดีกว่า ชึบ นี่เก็บ ขอเลย อันนี้ขอเลยนะ เนี่ย ไฟลอยได้ <laughs> ของดี ของดีอีกแล้ว นี่ ลอยบนนี้เลย <laughs> เฮ้ย นี่มันเท่มากเลยนะ แบบ นี่แหละ สิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์ เป็นไง เทียนลอยกลางอากาศทุกคน โคตรเท่อะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีไอ้ตรงนี้มาใหม่ด้วยใช่ไหม ที่มันเป็นชั้นเป็น storage ตรงนี้ นี่ไง อันนี้มันเหมือนเป็นแบบ อันนี้เป็นที่เก็บเลือดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อันนี้เป็นชั้นใส่หนังสือนะครับ ใส่สมุดใส่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใส่อย่างอื่นได้ด้วยแหละ นะครับผม ผมอยากได้ที่ใส่เลือดไปไว้ในตู้ไอ้ตรงนี้ ข้างในนะครับ มันต้องใช้อะไรบ้างนะเมื่อกี้ลืมดูแก ต้องใช้ไม้กับกระจกนะครับ ไม้กับกระจกใช่ไหม ไม้อยู่นี่ โอเค น่าจะพอ กระจกอยู่ตรงนู้น ต้องเดินไกลนิดนึงนะ นี่แหละ บ้านใหญ่ๆก็จะเดินบ่อยนิดนึงนะครับ มา ได้ละ นี่เลย อยากได้มาก โห ใส่เลือดเป็นขวดเลยว่ะ โคตรเจ๋ง วางไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นไง เอาวูฟออกไปดิ <laughs> มาเดิน โอ้โห นี่ วางไว้ตรงนี้เลย โอ้โห โอ้โห ช่องโคตรเยอะ ช่องเยอะเวอร์ โอ้โห นี่ยังไม่ทันใส่เลยมีขวดมาแล้วเห็นป่ะ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ยช่องเยอะมาก ช่องเยอะมาก เยอะจนตกใจเลยอะ เทคออมาเลย อันนี้เก็บไว้ก่อนนะกัน นี่ ขอใส่เลือดหน่อยด้วยกันนะครับ โอ้โห มันเยอะมากเลยนะทุกคน มัน4ช่องเลยอะ ถือว่าแจ่มมากนะครับ นี่ไง แล้วก็แบบ เลือดก็ดี เลือดก็มีอยู่ตรงนี้อีก ลิ้นพันด้วยเป็นไง <laughs> นี่ ไว้เลย โอ้โห เยอะจัด สงสัยต้องทำเพิ่มนะ โอเค เดี๋ยวไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับ ทีนี้ พอเราหมดของ paper แล้วเนี่ย เราก็ต่อไปก็จะเป็น scroll ใช่ไหมทุกคน scroll รู้สึกว่าตอนนี้ผมมีอยู่ 82 ใบนะ น่าจะปลดล็อกได้อยู่อีกหนึ่งอันนะ ปลดล็อกกันแล้วกัน ชึบ โอ้โห ได้กำแพง Prison Wall กำแพงคุก อะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเค เราก็ทำอะไรต่อดี ผมไปเห็นไอ้นี่มาทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถที่จะ ทำ scroll ได้หรือเปล่านะครับ ในบอสตัวนี้นะครับ บอสตัวล่าสุดเลย ตัวนี้นะครับผม รู้สึกว่าเราฆ่าเขาได้แล้วเนี่ย มันจะรู้สึก ทำ scroll ได้เหรอ ผมไม่แน่ใจนะ อันเนี้ย ทีนี้ผมว่าจะลองไปสู้กับบอสตัวนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> เลเวลเท่ากันเลยทุกคน ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า ยังไงลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผม track บัตรไปเลยแล้วกันนะครับ จะไปดูก่อนนะว่าหน้าตาบอสเป็นยังไงนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะวาร์ปไปนะครับผม แล้วก็ไปเจอกันอีกทีตรงหน้าบอสกันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ถ้างั้นก็เจอกันที่หน้าบอสเลยครับผม ไปเลย ตัดชิว เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เจอเจ้านี่นะครับ เจ้าเนี่ย <laughs> บอสตัวนี้ครับผม โอ้โห น่ากลัวมาก น่าจะเป็น undead หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอันนี้ดูนะครับ มาสู้เลย มันโหดมากทุกคน นี่แน่ โอ้โห สายน้ำแข็ง แล้วแบบขยับตัวไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห ทางตันทางตันทางตัน ปัดไปครับผม จึ๊บ ทางนี้เฟ้ย อยู่นี่ไง อุ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว มัน โอ้โห อย่าให้โดนเชื่ออันนี้มันแข็ง โอเค ต้องรักษาระยะนิดนึงนะครับ นี่ขนาดอยู่ไกลอะเนี่ย โอเค โอ้โหมีทุ่มด้วยมีทุ่มด้วย โอเคแดชกลับมาครับผม อุ้ยติดชิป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  ชิป โหช้ามาก โอ้โห จะครึ่งหลอดแล้วทุกคน ต้องเล่นกับมันนิดนึงนะครับผม มันแดชมาด้วยโอ้โห เอ้ยอะไรอ่ะ กินยาก่อน โอ้โห มองแทบไม่เห็น frame rate อย่างร่วง ติด โอ้โหไอเชี่ย เอือ โอ้ คำเดียวเลย เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยโหดจังวะ มาขออีกที เคียวไม่ทันกินครับผม มันน่าจะ มันอันเดนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ไม่ได้ตีเลยนะใช้เวทใส่อย่างเดียวนะครับ น่าจะต้องรักษาระยะห่างมากๆนะครับตัวเนี้ย โอ้ย มา อาจจะต้องใช้หน้าไม้ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เจอตัวมาแล้วนะครับ มา เราสู้ต่อเลยนะ มาดิมาดิ โอ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อน นี่ยิงด้วยหน้าไม้ไงเพื่อน โอเคกลางโล่ เอ้ยเดี๋ยวทำไมไปกลางโล่ให้ตัวนั้นนะ เดี๋ยวนะ โอเคค่อยๆหยอดไปครับ ห้ามโดนห้ามโดนอันนี้ห้ามโดน ห้ามโดนก็พูดอยู่ว่าห้ามโดน โอ้ my god มันมาแล้ว ยิงผมต้องเปลี่ยนเป็นดาบว่ะ ดาบไวกว่า โอเค มันไวมากไอตัวห่าเนี่ย โอเคครับ รักษาระยะรักษาระยะ โอ้โห ติดเรื่อยๆติดรัวๆ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทุกคน อุ้ยแดดไม่ได้วะ โคตรเสียอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคกินยาโอ้ยถึงด้วย เอ้าไม่เดินวะนะ โอเคหมีจะแดกกูอีกโอ้ย แย่แล้วทุกคน อุ้ยหมีช่วยชีวิต หมีช่วยชีวิต โอเคมา โอเคเอามันไล่มาแล้วทุกคน ต้องหลบดีๆ มันไม่ยุ่งกับหมีอยู่มันไม่ยุ่งกับหมีอยู่ ตอนนี้ผมจะเงียบนิดนึงนะครับเพื่อตั้งใจเล่นนะครับ โอเคอ้าว ฮะ เอ้า แล้วมันไปไหนแล้ววะ จะบอกนะเลือดมึงเต็มอ่ะโอ้โหไอ้เชี่ยอย่างเชี่ยเลย ผมบอกเลยนะไอ้บอสตัวนี้เป็นตัวที่ผมเกลียดมาก เอ้า แล้วมึงหายไปไหนอีกเนี่ย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ คราฟยานะเพื่อไปสู้กับ ไอ้เจ้าบอสเยติตัวเมื่อกี้นะผมเรียกว่าบอสเยติเลยแล้วกันเนาะหน้ามันเหมือนดี ก็ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับเพราะว่าการที่จะหลบกระสุนน้ำแข็งของมันเนี่ย แทบจะเป็นไปได้แหละมันเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะยากมากเลยนะครับผมทีนี้ผมก็ต้องเตรียมตัวไปนิดนึงเนาะผมก็จะคราฟนะครับเกี่ยวกับพวกของเติมเลือดนะครับก็อันนี้นะครับแล้วก็มีเจ้านี่ด้วยนะครับเติมเลือด2อย่างนะ แล้วก็มีน้ำยาเพิ่มพลังเวทมนต์นะครับแล้วก็พลังกายภาพด้วยนะครับเอามา2อย่างเลยเนาะแล้วก็ ส่วนตัวนี้เป็น movement speed เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ส่วนน้ำยา2ตัวนี้นะครับผมได้ไปเอาเลือดมานะครับจากนักโทษของเรานั่นเองนะครับมีสายแท้งนะครับแล้วก็มีสายโรกนะเอามา2อันนะครับเดี๋ยวผมจะกินสายแท้งก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเลือดมันเยอะกว่าเนาะมันคุณภาพเลือดมัน 81% เลยนะครับ ก็น่าจะโอเคมากกว่านะ ก็ตอนนี้กำลัง ครับเกี่ยวกับของกินอยู่นะครับครับยานั่นแหละไม่ใช่ของกินหรอกยา <laughs> ครับยาอยู่เอาไปแบบเต็มแม็กเลยนะ เอาไปแบบสุดๆเลย ก็มีประมาณนี้ครับผมมาจะไปลุยกันแล้วทุกคน ผมลองไปเล่นประมาณครั้ง2ครั้งแล้วนะครับ มันยากจริงทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอา skill อะไรดีนะ อันนี้มันสามารถ dash ได้แบบ2ทีนะครับปึ๊บๆนะ แต่ว่า มันก็ยังหลบไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา dash 2ทีอ่ะคือเราต้อง dash เลยอ่ะ แล้วก็ ผมว่าจะเล่นระยะไกลใส่มันนะ เพราะว่าเข้าระยะใกล้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องเอาลูกบอลไฟมาเนาะด้วยลูกบอลความมืดเนี่ย อันนี้ดีมากเลย จะใช้บ่อยมากนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอันผมยังไม่รู้นะครับ ว่าจะใช้อะไรดีเนาะ ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่เลย <laughs> เอานี้ไหม อันนี้ก็เป็น damage นะครับ magic นะครับ magic damage เนาะ ลองดูไหมโจมตีแบบสแปมเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนหายตัวนี่ ผมไม่รู้จะเอาอะไรดีจริงๆ ถ้าเกิดว่า double dash นี่มันก็ดีนะครับ ลองอันนี้ดูไหม เนาะหายตัวนี่แหละเฟี้ยวสุดแล้วนะครับ ชืบนี่ แล้วก็หลอกไปตีมัน อ่ะ น่าจะได้เนาะ โอเค ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ มาเราแท็กใหม่เลย โหดมากไอ้ตัวนี้ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะไปเล่นก็เตรียมตัวกันดีๆนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ damage รุนแรงนะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว warp ก่อนเลยแล้วกัน ไป let's go เท่านี้ปะวะ นั่นไง มันเดินอยู่นั่น มาทุกคน กินยา กินเลือดก่อนเลยแล้วกัน อืบ มา ก็ buff ยานะครับผม ชึบ buff อีก buff ความเร็ว อึ๊บ โอ้โห โคตร buff มา จะดูดิ ชนะไหม อีกนิดนึง โอเค มา spell ใส่เลย มาดิ เอ้าเชี่ยติดก่อนเลย ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> มันตบเราแน่ นี่ ผมปั่นเลยแล้วกัน ขยับ เฮ้ย ไอ้นี่ ติดติดติด โอเค แล้วมันก็จะกระโดดนะครับ นี่ สแปม สแปมเข้าไป กระโดดมา มันหาตัวเราอุ้ยโหมึงรอชาร์จอย่างนี้เลยเหรอวะ บ้าไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้ ออกได้เปล่าออกได้เปล่า ออกไม่ได้กูเล่นบั๊กนะ อย่านะ <laughs> อุ้ยติด อย่าโดนชนะทุกคน อันตรายมาก อยู่ไหนวะโอ้ยทางมันแคบว่ะ 1 2 3โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงมีสองชุด มึงมีสองชุดหรอ กินยาก่อนทุกคน อึ๊บไอ้ยมันจะหนี มันจะหนี มันจะหนี อย่าให้มันหนี อย่าให้มันหนี คืออย่างงี้ทุกคน ถ้าเกิดมันหนีคือเลือดมันเต็มนะครับ ไอ้เวนเอ้ย กดตีนเหรอ กดตีนเหรอฮะ กดตีนเกินไปแล้วนะเพื่อน อ่ะมา กูรับหมดอ่ะมา จังหวะเนี้ย เดินมาตีกูเลยมา เก่งนักหรอเก่งนักหรอ หลบไม่ทัน นี่ขนาดเพิ่ม movement speed แล้วเนี่ย เราเล่นตรงนี้ได้ โอ้ยเล่นไม่ได้แล้วหลบไม่ทันกระสุนมันเร็วมาก โอเค นี่ ตบตัวไปครับผม ทำไมไม่หลบวะ โอ้โหโอ้โห มันมีสองชุดอีกแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคระยะไกล มันขยับไม่ได้นะครับเมื่อกี้ โอเคกินยา อุ้ย เริ่มหัวร้อนแล้วนะคุณเริ่มหัวร้อนกับมึงแล้วนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ เนี่ยมันเดินหนีอีกแล้วอ่ะ เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง พักเติมยาไม่ได้เลยทุกคนโดน โอเค โอ้โห โอ้โห กูร้อนแล้วกูร้อนมาก จังหวะนี้กูร้อนจัด เชี่ยเผาไฟเผากูเชี่ย เฮ้ยเชี่ยชนะแล้วโห โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ยชนะทีแม่งเอ้ย ขอเลือดมึงหน่อยแล้วกันไอ้เวน ตายยากตายเย็น โอ้ โห ชนะแล้วทุกคน โอ้โห แม่งโคตรยากเลยโคตรยากเลยตัวเนี้ย คือว่าผมสู้ตั้งแต่ ตอนมืดนะครับแล้วก็มาตอนกลางวันนะแล้วแบบต้องสู้แดดต้องอะไรอีกหลายอย่างมากนะไม่รู้ถ่ายทันเปล่า คือผมสู้กับมันประมาณสัก4รอบได้นะประมาณ 4-5 รอบเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากทุกคน โอเคเดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าพลังมันคือพลังอะไรนะครับผม โหวันนี้เหนื่อยมากๆครับผมขอฮิวเลือดแป๊บโห เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงครับผมสนุกมากท้าทายมากนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยว เจอกันที่บ้านครับโอเคไปตัดไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห แดดร้อนมากข้างนอกนึกว่าเมืองไทย โอเคทีนี้ เรามาดูเหนื่อยมากแป๊บนึงนะทุกคนพักก่อน โอเคมา เรามาดูกันนะครับว่าได้พลังอะไรมานะครับน่าจะเป็นพลังตรงนี้ปะนี่ไง พลังน้ำแข็งนะครับไอโนวานะครับผมไอซ์โนวากดพลัง ก็เป็น พลังน้ำแข็งนะครับระเบิดแบบ AOE เนาะระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ น่าจะไว้เคลียร์พวก monster หรือเป็นพวกศัตรูอะไรเงี้ยที่มาเป็นกลุ่มนะครับ ประมาณนั้นเนาะ นี่โอ้ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้มันเหมือนว่ามันจะบอกว่ามันปลดล็อกอะไรนะ ดูหน้ามันดิ โหหน้ามันโคตรโหด รู้สึกว่ามันจะปลดล็อกอันนี้มาให้นะครับเป็นสกอร์นะ รู้สึกว่า มันปลดล็อกใช่ไหมแสดงว่าเราต้องทำได้ดิเราต้องสร้างได้ปะ ประมาณนั้นปะ อันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าต้องทำไงนะครับ ยังงงๆอยู่เลยอะคือยังไงวะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนหลังจากที่ ผมได้ไป ดูมานะครับว่าไอ้ชุดเนี่ย มันได้สูตรมาก็จริงนะทุกคนเนี่ยมันได้สูตร สร้าง scroll มาก็จริงนะครับแต่ผมหาไม่เจอจริงๆครับว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับผมหาไม่เจอเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยฝากบอกนิดนึงนะครับเพราะผมไม่รู้จริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีเนี่ยสงสัยผมต้องหา scroll กันต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนสู้กับไอ้ตัวนี้นี่โคตรเหนื่อยอ่ะคือ สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับคือแบบชนะทีแบบโคตรสะใจเลยอ่ะแต่ก็โอ้โหเล่นต่อไม่ไหวแล้วครับล้ามากเลยก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ